เดี๋ยวตัดได้เลย กดไปเลย เนี่ยทุกรอบ ลูกสาวฉัน อุ้ย ไม่ลายลังจังเลยวะรอบนี้
สวยมาก
เดี๋ยวรอให้ลูกค้าเข้ามาสักแปดแสนคนก่อนมุก <laughs>
นอนรอก่อน
มาแล้วจ้าอุ้ยอยากถ่ายรูปอะรอแป๊บนึงดิถ่ายรูปเป็นก้อนไว้หน่อย แป๊บนึงฉันไม่เอาโทรศัพท์ก่อนนะเรียกพี่เจนก่อน พี่เจนขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ อุ้ย บอกเลยรุ่นนี้ใครชอบผ้าบาง
ผ้าเด้ง
ผ้าบางเชิ้ตน้อย
ผ้าเด้งผ้าบาง
ผ้าเด้งไม่รู้ว่าคนหรือผ้าจะเด้งก่อนกันขออนุญาตนะคะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งคุณพี่ ผ้าเด้งผ้าบางเชิ้ตน้อยเกรดเอเล่นรุ่นนี้ได้ อุ้ยมันมันเอียงมาอยู่วะ
แล้วราคาคือแบบ
ราคาปัวปังอลังการ สองพันสองร้อย บาทเอาไปเลยปกติ สามพันสามร้อย นะคะรุ่นนี้แต่นางปนเสื้อกีฬามานิดนึงพี่ก็เลยลดราคาไปเลย ลดไปเท่าไหร่อ่ะ พันหนึ่งร้อย ปนเสื้อกีฬามานิดหน่อยลดไป พันหนึ่งร้อย บาทนะคะ
ผ้านิ่มผ้า
โอ้ยลายวินเทจ สองพันสองร้อย บาท เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิ้ตน้อย
ใครชอบเชิ้ตน้อยผ้าบางแนะนำให้เล่นโอ้โหรอบนี้สวยว่ะ
ใหม่ ใหม่อยู่แล้วโอ้โห
กราบกราบกราน
สำหรับคนที่ชอบเชิ้ตน้อยเอาไปเลย เห็นไหม
แต่เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบ
อะไรอ่ะ
สกอตชายโอน
อะไรร้อยเก้าสิบ
คุณพี่ดู
รอย่อนนี่นะร้อยเก้าสิบ
ดูงาน
หูยอย่างสวยอะ
งานหรูอ่ะ โอ้ยดูตัวนี้ดิ
โอ้โหไม่รอบนี้มาสวยจังเลยวะ
ล็อตใหม่ล็อตใหม่
ล็อตใหม่ใส่ไรกว่าเดิม ขออนุญาตแฉแป๊บหนึ่งนะคะ มีทั้งพื้นทั้งลายลูกค้าแยกทำราคาได้เลยแต่บอกเลยงานสะอาด
โอ้ my god
โอ้โห
ดูตัวนี้ดิโอ้แม่เสือแล้วแบบเนี้ย
แม่เสือสาวแม่เสือสาว ใครชอบผ้าบางใครชอบเชิ้ตน้อยนะคะ ไซส์เหรอคะไซส์ประมาณ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล เป็นงาน oversize นะคะคุณพี่ หรือบางคนเรียกเสื้อสาวอวบจะเรียกอะไรก็ได้นะคะแต่ oversize
ใช้อย่างยาว เนี่ย โอ้ย
Oversize สี่สิบห้าโลคุณพี่สองร้อยสามสิบตัวบวกลบนะคะสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบตัวได้พี่งานดี
สวยว่า ใครใครเอาลูกนี้เอฟมาเลย
F มาเลยปัวปังปัวปังอลังการ
สวย โอ้โหดูดิ อืม นี่
บอกเลยให้ดูทุกตัวใครชอบรับเลย ใครคิดว่าสไตล์เนี้ยฉันขายได้แน่นอนพี่รับเลยคุ้มมาก สองพันสองร้อย นะคะ ผ้าสะอาดมากเลยิ
ดูด
คุณนายมาก
โอ้ย โอ
แม่เสือส้าวดูดิ
นี้ อุ้ยดูดคุยโทรศัพท์อยู่
พี่ตัวนี้ไม่ได้เลอะนะเขาเป็นเหมือนผ้ากัดอะ ปัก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  เอ้ยเดี๋ยวอ่านก่อน
ดูสิ สวยมาก
กระสอบไซส์ไม่อวบมีค่ะพี่แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะคะ พี่จุไลสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบตัวได้ รุ่นนี้อวบงานสวยเชิ้ตน้อยผ้าบางใครชอบเชิ้ตน้อยใครชอบผ้าบางนะคะแนะนำให้เล่นรุ่นนี้งานสะอาดลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยพี่ๆมีกำไรแน่นอนค่ะแต่ว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงลดราคาเพราะว่าเขาอะปนมีปนเสื้อกีฬามาบ้างนิดหน่อย
เชิ้ตน้อย
แขกก็เลยลดไปเลยลูกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะค่าตกใจ
โอ้ย
เหลือ สองพันสองร้อย บาทใครจะรับลูกนี้พิมพ์รับรีวิวมาค่ะ สองพันสองร้อย บาท
ปนนิดหน่อยนะ ไม่ใช่ปน
ปนนิดหน่อยไม่ใช่ปนครึ่งกระสอบนะ <laughs> ปนนิดหน่อยนะคะค่าตกใจลดไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ดูดิ
โอ้โหจริงๆไม่ต้องคิดเยอะแค่หัวผ้าก็กำไรแล้วพี่จ๋า โอ้โหดูดิ เฮ้ยดูดิ ซีทู สองพันสองร้อยจ้า สองพันสองร้อย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยนะตัวนี้สวยมากอ่ะเธอ
โอ้สวยจัด สวยมากเลยอ่ะ อืม ต้องถ่ายรูปล็อตใหม่เหมือนกันนะ ลูกค้าประจำสั่งที่สิบลูกห้าลูกหกลูกเมื่อวันก่อนเพิ่งจะส่งไปหกลูก
ส่งไปล่าสุดเมื่อวานหกลูก
ไม่ค่อยเห็นรีวิวแต่ ส่งแต่ลูกค้าประจำอ่ะพี่ส่วนมากนะรุ่นนี้ เห็นมีลูกค้าถามหาก็เลยหยิบมารีวิวให้แล้วของมันเพิ่งลงเมื่อเช้าด้วย ใครอยากได้สั่งเลย เมเล่นอย่าเชื่อ
ทำไมวะ
เตรียมธุรกิจรอยัลคานี เตรียมธุรกิจรอยัลคานี
หืม
หุยน่ารักว่ะ
โห ดูแขนดิ
ดูตัวนี้ ป้ายยังอยู่เลยพี่ แล้วโคตรหรูเลย
ใครรับพิมพ์รับรีวิวมา สองพันสองร้อย บาท ยังไงก็คุ้ม
แขน
คัดหัวผ้าขายยังไงก็กำไรแล้วนะคะต้นทุนเก้าบาท โหโคตรคุณนายอ่ะ ปัวปังอลังการ ดูดิ
โอ้ย ใหม่นะลูกค้าไม่ใช่แบบ
พี่ ดูป้ายดิ ป้ายอยู่จ้ะ อันนี้มันเป็นเหมือนผ้าแก้วเนาะอุ้ย ผ้าแก้วละใหม่มากอะดูดิ
ดูป้ายคือใหญ่ไปไหน
ยังไม่ได้ใส่เลยดูดิ
อันเนี้ยต้นปีต้นปีนี้หรือต้นปี
สามพันสาม
ต้นปีขายอยู่สามพันสาม เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่ออีก เดี๋ยว เห็นไหมว่าเชิ้ตเชิ้ตค่อนข้างน้อยนะคะ
พี่ดูดิ Made in ยู เอส เอ จ้ะตัวนี้ <laughs> บอกเลยเลิศ
สวยๆทั้งนั้น
ใครไลฟ์สดขายนะคะรุ่นนี้เล่นได้ค่ะพี่ เนี่ยมันปนเสื้อผ้าบางเงี้ยเนื้อกีฬามานิดนึงพี่ลดไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะเหลือ สองพันสองร้อย เท่านั้นค่ะ โอ้วินเทจเนี่ยอย่างตัวเนี้ยวินเทจ
โอ้โห หรูมาก วิบวับอีก
งานทรงแบบทรงคุณนายอ่ะคุณนายผ้าบางอ่ะใครที่แบบชอบนะคะจัดได้เลย
ดูดิ ลายสวยๆทั้งนั้น
ลายสวยๆก็ขายแพงหน่อยได้นะพี่ ทำราคานะหัวผ้าเอาไปจับราคาได้นะคะรุ่นนี้ผ้าค่อนข้างสะอาด
อุ้ย
อุ้ยใหม่มาก สีขาวแต่ใหม่มาก ให้ดูทุกตัวนะคะพี่ตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายเลยนะคะไซส์เริ่มต้น L ถึง สาม เอ็กซ์ แอล ได้นะคะ พี่แต่บอกเลยถึงเป็นผ้าพื้นๆแต่เขาสวยมากนะคะ คือมีกำไรดูแบบรู้เลยมีกำไร
ใหม่
ผ้าค่อนข้างใหม่โอ้โหดูดิดำแต่เขามีปักๆเห็นไหม
ผ้านิ่มผ้าบางใส่สบาย สิ ผ้าใหม่นะลูกค้า สะอาดนะคะ
ถ้าสะอาดคือพี่ยกไปอ่ะพี่มีกำไรแน่นอนไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกค่ะพี่เอาไปคัดเอาไปแยกทำราคาได้เลยนะคะอุ้ยดูดิ
โอ้ดูผ้าบางแล้วแบบดูดิ น่ารักดูดิ
อืมโหย
แขน
ดูดิพี่น่ารักมากเลย สีเหมือนกลีบบัวของจริงอ่ะ
บัวนะไม่ใช่สี
<laughs> อุ้ยพี่ พี่ผ้าบางแบบ ปัวมากอ่ะ ดูดิ ปัวปังอ่ะดูดิ ปัวปังอลังเวอร์ สีพื้นก็มีเรียบหรูดูดี
ใครที่แบบชอบถามว่า เชิ้ตน้อยๆป้ายไหน ป้ายนี้เลย
ป้ายนี้เชิ้ตน้อยนะคะไม่ได้ว่าไม่มีมีแต่น้อยนะคะสวยจ้าวันจันทร์สั่งเพิ่ม
เนี่ยเห็นปะ น้อย
ขอบคุณค่ะคุณพี่ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องนะจ๊ะ
โอ้ยดูตัวนี้พี่ นางเป็นแบบเหมือนผีเสื้อที่กลางอก
ปักนะนางเป็นปักปักนะ
ฮะ
โอ้ดำมืดเลยเอามาเลี้ยงไหมล่ะ
<laughs> โอ้ยดูตัวนี้นางเป็นแบบ น่ารักมากเลยพี่
ขนมชั้น
ใหม่อ่ะสีสดมาก
ขนมชั้น คือมีกำไรน่ะใครเอาไปไม่ต้องกลัวขาดทุนนะคะพี่มีกำไรแน่นอน
มีแต่ลายสวยๆแล้วผ้าใหม่มาก
เนี่ยเขาเรียกผ้าอะไรวะ เนี่ยเขาเรียกผ้าอะไรอ่ะพี่ดูดิผ้าสะอาดมากเลยอ่ะ มันลำบากนะ
ดูดิ
จะทน
งานสวย
น้องจะทนอุ้ยดูดิ
เธอดูสิ โอ้ย
ผ้าถักลูกค้า
ผ้ามันใหม่ มึงกูรู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว รู้ยัง
เออ
เฮ้ย ก็ว่าอยู่
มันปังจังวะ อืม
ใคร ใครขายแบบ ใหญ่ๆ
ใครชอบใหญ่ๆมั่งคุณพี่
<laughs>
อะไรนะ
เป็นลูกๆใช่ไหม
น้ำมันลำบากนะ
โอ้ยสวยว่ะ แชปค่ะพี่
อุ้ยเธอเจอแชปเหรอ
โอ้โหลายแบบอลังการ
แบรนด์ห้างตัวนี้แบรนด์ห้างแชปเนี่ยพี่ถ้าเจอแบรนด์นะแยกทำราคาได้อีกนะคะ ซี เค เอาเสียงดิ Calvin Klein
ซีเคอร์
Calvin Klein
เป็นไร
เป็นไรลิ้นเป็นไร เสียงเป็นไรเนี่ยเสียงเป็นไร
เป็นไร ใหม่มากพี่ สีแบบสดๆเลย
หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด เอามายืมก่อนดิหมื่นแปด โอ้โห มีใครให้ปัวให้ปังกว่านี้ไหม พี่คืองานเสื้อผ้าผู้หญิงเราก็มีนะแต่คือมันไม่มีเวลาพี่ อย่างดูวันนี้ลงของเราแพ็คของอ่ะหมดเวลาแล้วกระสอบละ สองพันสองร้อย คุณพี่ถ้ารับนะพิมพ์รับรีวิวได้เลยโปรโมชั่นนะคะปกติ สามพันสามร้อย นะบอกเลยงานสะอาดพี่เอาไปเนี่ยมีกำไรแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะการันตีว่ามีกำไรแน่นอน
สะอาดแบบกริบ
พี่คือเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากๆลูกค้าเอาไปยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะ คือไปแยกหัวผ้ายังไงก็กำไรอ่ะ
ต้นทุนถูกนะ ดูผ้าตัวนี้ดิ
เก้าบาท
ต้นทุนเก้าบาทเหรอ
ประมาณเก้าบาท
เก้าบาทสิบบาทเองต้นทุนนะคะเทียบไป
ดูดิเก้าบาทสิบบาทอ่ะเออ
ดูดิ เชิ้ตน้อยแล้วดูเชิ้ตที่ติดมาเป็นสีขาวแล้วดูคอนางดิ
อือหือขาวจั๊ว
ไม่มีแบบขี้ใครกันเลยทีเดียว เชิ้ตน้อยนะตัวเนี้ย
พี่ดูดิดูสีนะให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้า
เนี่ยดูสิ
ลูกค้าลองดูนะ พี่พี่คิดว่าถ้าดูทั้งกระสอบแล้วเนี่ยใช้ได้คิดว่าใช้ได้คิดว่ามีกำไรจัดได้จัดเลยนะคะ
ดูสิคุณนาย ทรงซ้อทรงซ้อ
ทรงซ้อก็มาวะ
เนี่ยทรงซ้อทรงคุณนายอ่ะ
ไซส์เนี่ยพี่ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ สี่ เอ็กซ์ มีปะวะ
ก็ ต้องดูดูดิ งานสวยลูกค้าใครขายไซส์ อึมอึม
อกอ้วงค่ะค่ะไซส์อกอ้วง จัดได้เลย
พี่ลองคิดดูสมมติต้นทุนสิบบาทพี่เอาไปขายแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะพี่เอาไปขายแค่ตัวละสี่สิบห้าสิบอะก็กำไรแบบ
ห้าสิบบาทก็ได้นะเนี่ย
เท่านึงแล้ว
ห้าสิบบาทจริงๆก็ ขายสบายนะพี่ผ้าขนาดเนี้ย
อืม
ไม่แนะนำพี่นันวะ
พี่นัน พี่นันเพิ่งมา
เดี๋ยวไว้วันหลังต้องให้เขาลองแล้วเผื่อเขาติดใจ โอ้โหพี่ สีดำแต่คือปัวคือแบบ ดูดิ คุณนายอะ
ทรงซ้อ ทรงซ้อทรงคุณแม่
ไปไหนคนกราบไหว้อะนึกว่าเป็นแบบคนรวย ดูดิ เหมือนที่เราที่เราไปธนาคารอะ
ใส่แล้ว ใส่แล้วดูแพง
ที่เราไปธนาคารแล้วเจ๊เจ๊ก็ใส่แหวนเพชรเดินเข้ามาโอ้ยกราบตั้งแต่รปภยันพนักงานเลยพี่เอ้ยเขานึกว่าคนรวยเนี่ยใส่อย่างเงี้ยอุ้ยแม่เสือแม่เสือ
โอ้โห พนักงานแทบจะกราบ ใส่ทรง ใส่ทรงซ้อมาไง
กราบกันตั้งแต่โอ้ยรปภเลยพี่นึกว่าศาลพระภูมิกราบขนาดนั้นน่ะ
แต่งตัวคุณนายดูสิดูตัวนี้ ปักเวอร์วัง ลายเวอร์วังมาก
ดูดิ ใครขายไซส์ใหญ่นะจัดได้เลยนะคะ
ขอคนขอคนขายไซส์ใหญ่หน่อยแล้วกันลูกลูกนี้
ขอคนขายไซส์ใหญ่นะคะใครขายไซส์เล็กไม่ต้องซื้อรุ่นนี้นะคะพี่
ไปซื้อเก้าร้อยเก้าสิบ <laughs> โอ้ยพี่ดูความแบบ โอ้โห สวย
Detail ดี cutting ดี เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่น้อยค่ะคือมีกำไรอะค่ะดูจ้ะ
อ๋อโอ้ยดูดิ ตัวนี้เป็นลูกไม้นะพี่ เป็นสีดำแล้วแบบ เป็นซีทูปะ อ๋อ ตรงนี้มีซับ แต่ตรงข้างบนน่ะ เป็นซีทู
เซ็กซี่อะเขาแบบแอบเซ็กซี่นิดๆอะเธอ
โอ้ ย โอ้ย
อันนี้เหมือนผ้าแก้วอีกแล้วพี่ดูดิ
โอ้โหหอมมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแบรนด์ล็อกซี่นะคะ เป็นแบบนี้
ใคร
ใส่เสื้อ
ใครจิ้นอะไร
ข้างในตัวหนึ่ง
ใส่แบบบิกินี่ข้างในก็ได้เนาะ
ใช่ เหมือนเราเลย
เหรอ
เนี่ย เชิ้ตน้อยเนาะ เชิ้ตน้อย
บอกเลยเชิ้ตน้อยมีแต่น้อยนะคะ
นี่ไง นี่ไง ใส่ ใส่ตัวเนี้ยข้างในเมื่อกี้
อืม
ก็ได้แล้ว
หืมดูดิ
อู้คุณนายแท้วะ
ดูดิโคตรซอเลยอ่ะอะซอเจ้อะนึกว่าเจ๊เล้งดอนเมืองใส่หรูขนาดนี้ใหม่มาก
ใส่แล้วดูดีนะ ผู้ใหญ่หน่อยอะพี่ ใส่แล้วสวยหรูเลย
จริงๆพี่ดูดิคนที่ชอบแต่งตัวชอบไลฟ์สดหรือใครขายในห้างนะคะแนะนำเกรดนี้ได้เลยอืมดูดิเป็นตัดเลิศแท้วะ
อืม มีแต่สวยๆนะคะ ดูดิ วิบวับเชียว โอ้โห สวยวะ
ถึงไม่มีลายแต่ก็เรียบหรูดูแพงนะคะ
สวยมากเลยอะ ดูดิ
แต่ลูกนี้มาเยอะ
เออคุณนายเนาะ
คุณนายมากเลยพี่บอกเลย
เอ พี ที ไนน์ โอ้
อืมดูดิ
ย
พี่ดูดิโอ้ยสิบบาทโถ่เอ้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่หรอก ถ้าเมื่อก่อนเราขายเท่าเดิม สามพันสามร้อย มันก็ตกต้นทุนประมาณ
สิบห้าบาทวะ
สิบห้าบาท โอ้ย ปาดลาย คือลูกค้าแต่ละตัวคือนางดูดีดูแบบ ดูมีราคาค่ะ ดูสิ
เลิศเนาะ
อืม
โอ้โหดูดิ
อุ้ย น่ารัก
ผ้าดีอ่ะลูกค้า คือไม่หลอกขายนะคะ เป็นงานที่เราขายมาหลายปีแล้วนะคะโอ้ยรุ่นนี้ขายมาสองปีแล้วเนาะ รุ่นนี้ขายมาสองปีแล้วนะ คิดว่าสองปีสองปีกว่าได้นะคะ เป็นงานที่ลูกค้าก็ค่อนข้างติด <laughs> จัดทรงลำบากใช่
ไม่คือตัวนี้มันมีซับในไง เห็นปะ เขามีซับในนะคะ ผ้านิ่มใส่สบายมาก
แทบไม่ต้องรีดเลยค่าส่งประมาณสองร้อยค่ะลูกค้า
โอ้ยดูตัวนี้ค่ะ โอ้โห นางน่ารักสุด ใครที่ชอบเชิ้ตน้อยเอาไปเลยรุ่นนี้
ดูดิผ้าผ้าดีผ้าดีลูกค้าใครชอบใครชอบกระสอบนี้แล้วก็ขายขายไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ
พี่
จัดได้เลยสี่สิบห้าโลค่ะสองร้อยยี่สิบตัวบวกลบได้นะคะ
โอ้โห พี่ ลายวินเทจเยอะมากกระสอบนี้ถ้าใครดูมาตั้งแต่ต้นโคตรแบบโคตรจะคุ้มอ่ะ ดูดิ
โคตรจะคุ้มจริงๆ
โอ้ยเอาดูดิ
พี่ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลย
ป้ายยังห้อยก็ว่าอยู่ทำไมมัน ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเหรียญ
ห้าสิบแปดเหรียญ เหรียญหนึ่งเท่าไหร่นะ สามสิบกว่าบาท
เออสามสิบเอ็ดสามสิบเฮ้ยสามสิบกว่าแล้วมั้งนี่
คูณไป ลูกค้าคูณไป
เอวยังยืดถึงแล้วใส่สวยมากขอให้ขายดีๆคุณพี่ขายดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
ส่งรีวิวงามๆมาไง พี่ใส่สวยส่งรีวิวสวยๆมาอวดหน่อยเร็ว
อืม
จะได้อวด อวดลูกค้ามั่ง เออ ไม่ค่อยได้ลงรีวิว
ไม่ไม่ลงไม่ได้เลยพี่เยอะเกิน
หน้าเพจเต็ม
หน้าเพจรกมากอะ หน้าเพจทุกวันนี้นึกว่าป่าดงดิบพี่ลงตลอดเวลาไม่พักเลยไม่พักก่อนเลยนะ
ลงรูปเยอะ
ขายของกันแบบบ้าคลั่งอะลูกค้าขายขายลูกค้าขายบ้าคลั่งนะโกดังก็ขายบ้าคลั่งเหมือนกัน
ดูสิ
หรูเนาะ
ถามว่าฉันอ้วน ฉันอึมฉันอวบ ฉันเซ็กซี่ได้ไหมนี่ไง
ซันเซ็กซี่เหรอ
แต่ฉันก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันนะ
<laughs> ซันก็เซ็กซี่
ฉันบอก ดูสิ
ว้าว
สวยคุ้ม ผ้าดีดี เนี่ยพี่เรียบเรียบอย่างเงี้ยก็ ก็มีนะ เนี่ย เรียบหรู
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ
ผ้าใหม่ โอ้โห อะไรวะ แป๊บเดียวมืดแล้วเลยวะ
อืมมืด มืดเร็วเนาะเวลาฝนตก
โอ้พี่ดูดิ นางน่ารักอ่ะ ตรงนี้เป็นแบบเนี้ย แอบโชว์เนื้อนิดนึงนะ
เซ็กซี่ แอบเซ็กซี่ ลูกค้าใครคัดหัวผ้าขายก็กำไรแล้วนะนี่พูดจริง้
โอ
สมมติหัวผ้าขายตัวละห้าเก้าร้อยตัวห้าพันเก้าแล้วนะต้นทุนอะแค่สองพันสองเองสองพันสองพี่เหลืออีกร้อยกว่าตัวพี่ขายเท่าไหร่ก็คือกำไรแล้วอะ
โอ้ดูดิ
คือคิดง่ายมากเลยนะผ้ามือสองนะพี่ดูเลย คัดหัวผ้าขายตัวละห้าสิบเก้า ห้าพันเก้าแล้วนะถ้าได้ร้อยตั้วนะหัวผ้านะ
โอ ยดูดิ
พี่คิดดูห้าสิบเก้าบาทเองนะพี่ได้แบบเยอะขนาดนี้เลยนะได้ห้าพันเก้าเลยนะคะแต่พี่ลงทุนแค่สองพันสองนะ
โอ้โหดู นี่จะสวยๆปะ ถ้าใส่ได้นี่ซื้อแล้วเนี่ย แต่หุ่นพอดีหุ่นไซส์ S
หุ่นหุ่นไซส์ S เหรอ L S โอ้โหพี่ดูเลยดูดิ
โอ้โหพี่สีสดผ้าใหม่สะอาด
มันลายเยอะขนาดนี้วะ
เออลายแบบดีๆ
เฮ้ยคืออยากแนะนำอ่ะใครที่ไม่เคยลองนะคะพี่ขอให้เปิดใจลองนิดเดียว
คือลูกค้าประจำคือเขาซื้อกันแบบ
หก
แบบเขาซื้อกันตลอดอ่ะพี่ ไม่ค่อยได้รีวิว
ซื้อกันที่หกอ่ะ
ไม่งั้นป่านนี้ของล้นโกดังแล้วพี่
เอ้ยพี่ดูดิ รับค่ะได้ค่ะพี่มดขอยร่ำขอยรวยส่งรีวิวสวยๆลดลดมาฝากด้วยนะคะคุณพี่งานมีประมาณสองร้อยยี่สิบตัวบวกลบนะคะคุณพี่
บอกเลย โอ้โห ใหม่แบบ
คุ้ม พี่มดได้ก่อนพี่สุนิสาเอากระสอบใหม่ไปได้นะคะ
เพิ่งลงเมื่อเช้านี่เอง
ลงสดสด
ดูดิ โหว่ะ
โอ้โห ปวดปาดจวดจาดมาก
โอ้ย
สองพันสอง เอาไปเอาไปต่อทุนต่อกำไรขายให้ร่ำให้รวยพี่ขายให้จนเก็บเงินไม่ทันเลยนะคะ
ทุกวันนี้นะลูกค้า โอ้โห ของแบบดูดิ
โอ้โห อารมณ์แบบโบฮีเมียนอะตัวเนี้ย
ให้ดูแม่เสือตัวนี้นางแบบนางเซ็กซี่อ่ะ ใครที่ใส่ลายเสือดูแบบ ดูเป็นสาวเปรี้ยวสาวเซ็กซี่เนาะ
ใช่ค่ะ เปิดเลยได้ไหมนะรุ่นเนี้ยเชิ้ตน้อยอยู่แล้วพี่ถ้าป้ายนี้นะโอ้โห
ว้ายดูดิ
รุ่นเนี้ยเชิ้ตน้อยพี่จ๋าเมื่อวานก็ส่งไปหกลูกนะคะส่งลูกค้าประจำไปหกเหมือนกันนะพี่นะ คือจัดได้อ่ะ มีเชิ้ตแต่เชิ้ตน้อยผ้าบางรุ่นเนี้ยเชิ้ตน้อยผ้าบางใครที่สนใจพี่ไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ
สวยมาก ลาย สวยเยอะ
ให้ดูทุกตัวให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายนะคะสนใจแคปหน้าจอเลยคุณพี่ สองพันสองร้อย บาทขายยังไงก็กำไรจ้าเพิ่งลงเมื่อเช้านะสั่งได้เลยค่ะ